กูว่าไอ้คิมคงไม่กลับมาแล้วแหละ
ไอ้ต้ากูไปห้องมึงไม่ได้แล้วนะ กูอยู่กับกิต
กูว่าไอ้กิจกับไอ้เชนแม่งต้องแอบคบกันแน่ๆอะ
มันสองคนคบกันแล้วมึงจะทำไมวะ
ก็ไม่ทำไม แต่ถ้ากลุ่มเรามีกันแค่สองคนอะ ไอ้เหี้ยไม่เอานะเว้ย ขนลุกอะไอ้เหี้ยต้องอยู่กับมึงสองคนอะไม่เอาอะ
อยู่กับกูสองคนแล้วมึงจะทำไม
ก็คือกลุ่มแตกไง จะว่าไปเราสองคน ไม่ได้สนิทกันนะเว้ย ตอนแรกกูไม่ได้จะเป็นเพื่อนกับมึงด้วยซ้ำ แค่คิมพามึงเข้ากลุ่มพอไม่มีพวกมันแล้วอะ เราแค่คนแปลกหน้าปะ ว้าเฮ้ยใครอะมาทำอะไรห้องผมอะ
กูถามจริงเหอะ มึงเคยเหนื่อยกับตัวเองบ้างไหมวะ เออ ห้องมีอะไรกินปะกูหิว
เปอร์อยู่ไหนอะ
ตอนนี้เราอยู่สยาม พอดีมีขนมมาฝาก ว่างมาเอาไหม
เสือกละ
โอ๊ย เฮ้ย มึงมีแฟนแล้วอีกคนเหรอวะ แล้วไงมึงจะออกไปเอาไหมล่ะ กูหมายถึงขนมอะ
นี่คุณเป็นใครครับ คนแปลกหน้ามายุ่งอะไรกับผมครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วมาทิ้งกูไว้คนเดียวแบบนี้เนี่ยนะ เออพวกมึงไปกันให้หมดเลย